รู้ไว้ไม่โง่กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอก EP ห้าสิบ นะครับ วันนี้จะบอกว่า หกหกหนึ่งศูนย์ กับ หกหกสี่ศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ และ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ มันคืออะไรนะครับ อ่า หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ พอเป็นซีรีส์หนึ่งศูนย์นะครับ ลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์ ก็คือเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ พอเป็นรุ่นใหม่ก็คือเปลี่ยนเป็น หกหกสี่ศูนย์ นะครับ อ่า ส่วน เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ พอเป็นซีรีส์หนึ่งศูนย์คือ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ พอเป็นซีรีส์สี่ศูนย์ก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ อ่ารถ รถสองตัวนี้ก็คือเป็นรถอย่าง หกหกหนึ่งศูนย์ พอเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็เป็น หกหกสี่ศูนย์ นะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็เป็น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นรถที่ไม่ใช่เทอร์โบนะครับ ส่วนขึ้นด้วยเจ็ดก็จะเป็นรถที่เป็นเทอร์โบนะครับ อ่า หกหกหนึ่งศูนย์ ตอนที่เป็น หกหกหนึ่งศูนย์ ก็จะมี อ่า เป็นระบบเกียร์ที่มัน ถ้าเป็นรถสองเพลานะครับ มันจะปั่น ปั่น ปั่น ผ่าน ปั่นเพลาหน้านะครับ จาก จากท่อนท้ายนะครับ อ่า transfer นะครับ จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ท่อนท้ายจะปั่น ปั่นมาจากท่อนท้ายนะครับ เพื่อปั่นเพลาหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นพวก หกหกสี่ศูนย์ ที่เป็นตู้แอร์ที่เป็นเกียร์ shuttle นะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบหก จะปั่น ปั่นเพลาหน้าจากเกียร์ตรงนี้นะครับ หลายๆคนถามว่าแปลงเกียร์รถเป็นไฟฟ้าจะแปลงเป็นเกียร์กลางได้ไหมถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่เปลี่ยนเยอะนะครับ เหลือแต่เครื่องนะครับ ข้างหน้าใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ คราวนี้ คราวนี้พอเป็น อ่า อย่างอย่างรถยอดนิยมคือ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ที่เป็นสี่สูบเทอร์โบนะครับ แรงม้าก็ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบธรรมดาทั้งหมดครับ อย่างบางคนจะเอา เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ เอาเกียร์ธรรมดาไม่เอาไฟฟ้า แต่งบประมาณไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เกียร์สิบสอง เนี่ย ราคาน่าจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ใบเทานะครับ ถ้ามีงบประมาณที่จำกัดนะครับ แล้วระบบธรรมดาดูแลง่ายๆ ก็คือพวกซีรีส์หนึ่งศูนย์นะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดา สภาพสวยๆก็ประมาณสักหกร้อยกว่าใบเทานะครับ อ่า อย่าง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ พวกนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ได้จากญี่ปุ่นก็คือจะใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานมาน้อย ตู้แอร์ก็จะไม่ค่อยผุนะครับ แต่สีจะลอกหน่อยนะครับ เนี่ยตู้แอร์จะไม่ผุเลยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นทางยุโรปจะผุผุกว่านี้นะครับ อันนี้จะไม่ผุเลยนะครับ ค่อนข้างจะผุน้อยนะครับ อ่า ชั่วโมงการใช้งานก็อยู่ประมาณสักเนี่ยครับ หกพัน สี่พัน สามพัน แล้วแต่เลยนะครับ นี่เจ็ดหกสี่สูบนะครับ จะมีเทอร์โบนะครับ นี่แบตเติมติดรถเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเฮดไอดีโตฉีดเตี้ยนะครับ ปั๊มเฮดก็คือจะไม่ใช้จะไม่ใช้น้ำมันเครื่องมาเลี้ยงปั๊มแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับ ปั๊มเหลี่ยมยังต้องใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวปั๊มยังต้องมีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ นี่ครับที่เติมน้ำมัน ปั๊มเหลี่ยมกับปั๊มเฮดนะครับ ปั๊มเหลี่ยมกับปั๊มกลม ปั๊มกลมก็จะ อ่าถ้าสภาพสมบูรณ์เหมือนกันปั๊มกลมน่าจะแรงกว่านะครับ แต่การดูแลรักษาก็อาจจะยากกว่าปั๊มเหลี่ยมนะครับ ปั๊มเหลี่ยมอาจจะเช็คเช็คได้ถูกกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงนะครับ อาจจะถูกกว่านะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะครับพอเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็คือเป็นเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ จะเป็นรถสี่สูบที่มีเทอร์โบนะครับ อ่าแยกอย่างนี้นะครับหกหกหนึ่งศูนย์ก็คือรถสี่สูบที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็คือหกหกสี่ศูนย์นะครับ อ่าคิดง่ายๆนะครับ แต่พอเป็นซีรีส์สี่ศูนย์แล้วนะครับ มันจะมี จะมีหลายตัวแล้วนะครับ มีหลายเกียร์นะครับ อย่างรถที่ผลิตที่ส่งขายตามเมืองนอกนะครับ ก็จะเป็นพวกเกียร์ shuttle นะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบหก นะครับ ส่วนที่เป็นเกียร์กลางนะครับ หกหกสี่ศูนย์ เกียร์กลางที่คนชอบถามหากันนะครับ เมืองนอกไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำมาขายเมืองไทยแล้วเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เกียร์กลางครับที่อยู่ตามเมืองนอกนะครับ คือถ้าเป็นรถที่ส่งมาขายในไทยเราจะไปหามือสองใช้ก็ลำบากครับ สภาพก็ค่อนข้างแย่แย่นะครับ หาดูหาที่สวยยากครับ รถเก่านอกก็คือสภาพมันจะสวยกว่านะครับ